ต่อไปเราไปดูที่คู่วูล์ฟแฮมป์ตันครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอเวอร์ตันโดยที่วันนี้นะวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยมีผู้เล่นที่ไม่พร้อมลงสนามมา3คนซาซาคาราซิตซิควินโยแล้วก็บูบาก้าตาโอเล่นะครับนอกนั้นอกฟิตทุกคนครับโจเซ่ซาผู้รักษาประตูวันนี้พร้อมเซนเตอร์แบ็กก็อย่างคอลลินกับแม็กคิวมันนะครับวันนี้พร้อมนะครับแบ็คขวาเนลสันเซเบโดเนี่ยวันนี้พร้อมส่วนทางฝั่งแบ็คซ้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นโตติโกเมสนะครับกองกลางลูเบนเนเวสเลมิน่าอย่างเงี้ยพร้อมเนโตมาเทอุสนูนเยสนะครับพร้อมกองหน้าอย่างมาเทอุสคุนย่าควางฮีชานหรือไม่ว่าจะเป็นเดียโก้คอสตานะครับพร้อมลงสนามทางฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันทีมเยือนเอเวอร์ตันเนี่ยขาดถึง7ตำแหน่งในวันนี้มีอันโดสทอลเซนเซมุตโคมันรูเบนเวนเก้เดลี่อัลลี่ที่กลับมาแล้วแต่ก็เจ็บ แต่ถึงไม่เจ็บผมก็ว่าไม่น่าจะได้ลงอ่ะอัลลี่นะเบนกอฟฟี่นะครับไมโครเลนโก้แล้วก็โดมินิกคาเวิร์ดเลวินนะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับไมโครเลนโก้อีกคนนึงก็มีรายชื่อว่าต้องลุ้นนะว่าจะพร้อมลงสนามไหมในเกมนี้ส่วนตำแหน่งอื่นพร้อมหมดจอร์แดนพิกฟอร์ดวันนี้พร้อมเซนเตอร์แบ็กเยอรี่มีน่ากับเจมส์ตาคอฟที่นะครับน่าจะได้ลงคู่กันแบ็กขวาเนี่ยก็ยังเป็นแพตติสันเหมือนเดิมนะเพราะว่าติมุตโคแมนเนี่ยบาดเจ็บแบ็กซ้ายก็อย่างที่บอกต้องดูไมโครเลนโก้นะครับว่าจะลงได้ไหมกองกลางตัวรับเจมส์การเนอร์กับอิริซ่ากานาเกวันนี้น่าจะได้ลงคู่กันแนวรุกก็จะมีอับดุลไลดูกุเล่ครับอเล็กอีโบบี้เดไวท์แม็กนิว แล้วก็กองหน้าต้องรอดูเลยโดมินิกคาเวิร์ดเลวินจะได้ลงหรือเปล่าในวันนี้นะมีอาการว่าต้องรอเช็คความฟิตนะครับตารางคะแนนตอนนี้ของทั้งสองทีมนี่มันต่างกันพอสมควรวูล์ฟแฮมป์ตันตอนนี้วูล์ฟแฮมป์ตันเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับ13ของตารางแข่งไปแล้ว36เกมชนะ11เสมอ7แพ้18ยิงได้30เสียถึง52ประตูประตูได้เสียลบ22เลยนะแล้วก็มี40แต้มส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยเอเวอร์ตันทีมเยือนอยู่อันดับ17เลยครับเกมนี้จะแพ้ไม่ได้อันตรายมาก ชนะไป7เสมอ11แพ้ไป18เกมแล้วก็ยิงได้32เสีย56ประตูได้เสียลบ24มี32แต้มในตอนนี้ห่างอันดับ18ยังลีดแค่1แต้มนะครับของเอเวอร์ตันในตอนนี้โอ้เสียวเสียวแทนเกมนี้ถ้าเอเวอร์ตันไม่สามารถชนะได้เนี่ยต้องลุ้นให้เพื่อนไม่ชนะนะต้องลุ้นให้ลีดเลสเตอร์เนี่ยไม่ชนะนะครับไม่งั้นนี่ปิวตามเซาท์แฮมป์ตันแน่นอนสำหรับ head to head ของทั้งสองทีมนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้วูล์ฟแฮมป์ตันไป1-2ครับที่กูดิสันปาร์คเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันในเกมนี้5เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่2ครั้งแล้วก็อีก3เกมคือแพ้ครับเป็นการแพ้เลสเตอร์ 2-1 แพ้ไบรตัน 6-0 แล้วก็บุกไปแพ้แมนยู 2-0 เกมล่าสุดส่วนเกมที่ชนะก็คือการชนะคริสตัลพาเลซ 2-0 ชนะแอสตันวิลล่า1-0นะครับส่วนเอเวอร์ตัน5เกมหลังสุดเนี่ยหนักกว่าวูล์ฟแฮมป์ตันชนะเพียงแค่เกมเดียวคือการบุกไปถล่มไบรตันนะ5-1นอกนั้นเนี่ยเสมอไป2ชนะไป2ครับเสมอเลสเตอร์ 2-2 เสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 แล้วก็ไปแพ้ แมนเชสเตอร์ซิตี้นัดล่าสุด 3-0 แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็แพ้นิวคาสเซิล4-1 คาบ้านเลยนะครับส่วนเกมที่แพ้เนี่ยก็จะมีแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 3-0 นะครับในบ้านแล้วก็แพ้นิวคาสเซิล4-1 ในบ้านเหมือนกันสำหรับเอเวอร์ตันดูตามฟอร์มแล้วแล้วก็แรงจูงใจเอาผมจะแยกเป็นฟอร์มกับแรงจูงใจนะฟอร์มตอนนี้ มันวูล์ฟแฮมป์ตันดีกว่านิดนิดนิดนึงนะครับแต่ว่า ผมว่าแรงจูงใจในการเล่นเนี่ยเอเวอร์ตันเนี่ยมันจะเป็นดาบสองคมด้วย มันเป็นการกดดันตัวเองไปด้วยแล้วก็แรงจูงใจที่จะชนะก็ต้องมีนะครับแล้วถ้าดูตามฟอร์มเนี่ยนอกจากเกมที่บุกไปชนะไบรตัน 5-1 เนี่ย ที่เหลือน่ะ เกมล่าสุดที่เอเวอร์ตันชนะนี่คือการชนะเบรนท์ฟอร์ดในบ้าน1-0 ตั้งแต่เดือนมีนาเลยนะครับ <laughs> นานมาก ที่โอ้โหแล้วคราวนี้จะเอายังไงดีแต่ผมยังขออยู่ฝั่งเอเวอร์ตันนะขอให้เฉือนๆแล้วกันบุกไปเฉือนสัก2-1นะครับผมขอมีพลิกล็อกกันหน่อยนะ